สวัสดีครับพี่น้องครับ อ.โบ้พาหมานอีสานบ้านเฮาครับ พาพี่น้องเข้ามา เช็คเบิ่งหมายปลาชะโดนะครับ มาฮอดก็เห็นมันลอยโตขึ้นแล้วนะครับ เมื่อกี้นี่ครับ ก็เลยว่าสินั่งพานั่งจอบเบิ่งจักหน่อยนะครับ พอแต่เข้ามาก็เห็นมันลอยโตแล้วนะครับ แต่ว่าโตบ่ใหญ่นะครับ เห็นมันอยู่ตรงนี้ละ เดี๋ยวสิพามานั่งจอบเบิ่ง เผื่อมันมีตัวใหญ่ นะครับ ปลานั่นอยู่ตรงปลายปืนนะครับ ตอนที่ เข้ามาเห็นมันลอยอยู่นะครับ ตัวบ่ใหญ่ปานใดนะครับ โอเคครับ นั่งจอบกันครับ เผื่อมันมีตัวใหญ่ขึ้นมา โดนเติบแล้วนะครับบ่ได้ พาพี่น้องเข้ามา ยิงปลาชะโดกระโดนแล้วนะครับ บ่ค่อยมีเวลามา แล้วก็มันบ่ค่อยมีปลานำนะครับ โอเคครับ นั่งจอบปลากันครับ มาแล้วแต่บ่ยอมขึ้นนะครับ <coughs> เมื่อกี้นี้ปลาเข้ามาแล้วนะครับ ปลาเข้ามาแล้วมันมาส่องเบิ่งแต่มันบ่ขึ้นนะครับ มันเห็นผมนั่นแหละครับ เพราะว่าบ่ได้มีหยังบังเลย สำหรับหมายนี้บ่ได้เข้ามาโดนนะครับ มื้อนี้คิดว่าอยากเข้ามาส่องเบิ่งก็เลยเข้ามา ไปขึ้นอยู่พุ้นนะครับ ขึ้นอยู่ไม้ไผ่ไกลๆ พุ้นครับ ถืกครับพี่น้อง ถืก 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 ติดแล้วครับ ถืกอยู่นะครับพี่น้อง นี่ครับ มันไปขึ้นอยู่บ่อนไม้ไผ่ไกลๆ พุ้นครับ บ่ยอมเข้ามา ขึ้นมาส่องเบิ่งอยู่ใกล้ๆ อยู่แต่บ่ขึ้นนะครับ นี่ครับ นะครับ ตัวปลา ทีแรกมาขึ้นอยู่แถวนี้นะครับ ทีแรกขึ้นอยู่แถวนี้ บัดทีนี้เพิ่นไปขึ้นอยู่พู้น สุดไม้ไผ่นะครับ เอาครับผม เดี๋ยวเอาปลาขึ้นมาก่อนครับ